สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์เหมือนเดิมในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะมาเคลื่อนบทเรียนใหม่ค่ะ ชื่อว่ากลัวทำไม ซึ่งเป็นบทเรียนบทที่สี่ในหนังสือภาษาพาทีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของคำนำเรื่องค่ะ ซึ่งคำนำเรื่องก็เป็นคำศัพท์ที่จะปรากฏในเนื้อหาบทนี้นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ ก็ให้นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาพาทีกันขึ้นมาค่ะ เหมือนเดิมเลยสำหรับใครที่ไม่มีหนังสือภาษาพาทีก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ เมื่อเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วก็ให้นักเรียนเปิดไปที่บทที่สี่เรื่องของกลัวทำไมจากรูปภาพที่นักเรียนเห็นก็จะมีรูปช้างนะคะ ทั้งหมดอยู่สามเชือกใช่ไหมคะ แล้วก็มีน้ำใสแล้วก็ภูผาใช่ไหมคะ ซึ่งเนื้อเรื่องนี้ก็จะมีเกี่ยวกับลมพัดอะไรต่างๆนานา เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันก่อนว่ามีคำศัพท์อะไรกันบ้างที่จะปรากฏในเนื้อหาของเรื่องนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำศัพท์ไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือภาษาพาทีไปที่หน้า ห้าสิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำศัพท์พร้อมกันนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง รูปแรกนะคะ รูปนี้ อ่านว่า ทาง ฟืน ยุง พัด กลัว เต็นท์ ผ้าม่าน ก่อไฟ สุมไฟ ก้อนหิน ไฟฉาย ตะเกียง หน้าต่อไปนะคะ เปิดไปที่หน้า ห้าสิบสาม ค่ะ ทุเรียน หินงอก หินย้อย ที่พัก อมยิ้ม แม่มด ล้อมวง พนมมือ เพชร ไปกันต่อเลยนะคะ เปิดไปที่หน้า ห้าสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำศัพท์ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้กันนะคะ ชื่อ กลาง ร้าย ลืม มืด มุม จุด สุด โน่น ค่อย เดี๋ยว ทัน มัว อาจ สาบ เร่ง เอน เล็ก ลม ครึ้ม หนี หนาม หนาว หน่อย เหนื่อย ทำไม หายใจ ค่อนข้าง กำลัง กลางวัน สบตา แมลง เพลิดเพลิน ตะไคร้หอม อธิษฐาน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์คำนำเรื่องบทที่สี่เรื่องของกลัวทำไมนะคะ ซึ่งคำศัพท์บทนี้นะคะก็จะเป็นคำศัพท์ที่จะปรากฏในเนื้อเรื่องเรื่องนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของเนื้อเรื่องกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันนะคะครูคิมก็จะมีกิจกรรมท้ายคลิปนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะ ได้ไปทำเพื่อเป็นการเก็บคะแนนนั่นเองค่ะด้วยกิจกรรมของครูนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์คำนำเรื่องนะคะ จากบทเรียนบทที่สี่เรื่องของกลัวทำไมมาทั้งหมดสิบคำ แล้วนำมาแต่งประโยค แต่การแต่งประโยคของครูจะต้องประกอบด้วยประธาน กริยา แล้วก็กรรม ซึ่งครูพิมพ์เคยสอนไปก่อนหน้านี้แล้วว่าประธานกริยากรรมคืออะไร ประธานก็คือคำนามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือว่าชื่อเพื่อนก็ได้ใช่ไหมคะ ส่วนกริยาก็คือ การกระทำ ส่วนกรรมก็คือคนที่ถูกกระทำ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น แมว กิน ปลา เรามาดูกันนะคะ แมวก็คือประธานนั่นเอง ส่วนกริยาก็คือการกินคือการกระทำใช่ไหมคะ ส่วนปลาก็คือคนที่ถูกกระทำโดนกระทำนั่นเอง โดยที่แมวเป็นคนกระทำนั่นเอง เมื่อใครนำคำศัพท์มาทั้งหมด สิบ คำแล้วนำมาแต่งประโยคเสร็จแล้ว ก็ให้ทำลงไปในสมุดภาษาไทยนะคะ เมื่อเสร็จก็ให้ถ่ายรูปลงในกลุ่มส่งงานเหมือนเดิมค่ะ ก็มาถึงในช่วงท้ายคลิปกันเหมือนเดิมนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนวิชาภาษาไทยเป็นอย่างดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำศัพท์คำไหนที่นักเรียนนะคะ ยังอ่านไม่คล่องนะคะ ก็สามารถไปอ่านทบทวนหรือว่าอ่านซ้ำอ่านอีกรอบได้ในหนังสือภาษาพาทีได้เลยค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย